ดู โอ้เจอกันหลายวันสองวันเองอะจริงๆแล้วเนี่ยฮะ อืมคิดถึงเหรอ
สวัสดีค่ะได้เวลาของข่าวเด็ดภาคดึกค่ะช่วงนี้เริ่มต้นกันที่จังหวัดตรังตำรวจสายตรวจสภ.เมืองตรัง
คิดถึงเหรอ อืมเหนื่อย เก็บของเสร็จยังไม่อาบน้ำเลย
จับกุมนายจรินปั้นสุรินนายประจักษ์สุภาชีวะนางสาวสุภาพรสุภาชีวะ
ฮะ อืมกัดกรงนี่แหละ
พร้อมรถกระบะหนึ่งคันหลังทำทีเป็นเจ้าหน้าที่
กัดกรงเรียก
ทีโอที ตัดสายสื่อสารที่รถยนต์ที่ทางเทศบาลนครตรังและเจ้าหน้าที่ที
อืมพอเอาออกมาก็นอน อย่างนี้เลย
โอที ที่เฝ้าระวังการลักลอบตัดสายสื่อสารขับรถผ่านมาเห็นจึงแจ้งตำรวจให้จับกุมทันที
ตกลงใครเหนื่อยนะคะโค ฮะ อีแม่ขับรถทั้งวันเนี่ยก็เหนื่อยนะฮะ
พฤติการของแก๊งนี้ทำทีเป็นเจ้าหน้าที่ ที โอ ที ซ่อมสายสื่อสารให้ลูกค้าก่อนใช้ปืนตัดสายสื่อสาร
เนี่ยนะเก็บของก็กัดกรงเรียกอยู่นั่นแหละดู
เมื่อตรวจสอบพบว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่คนร้ายมีทั้งหมดสี่คนหลบหนีไปได้หนึ่งคนขณะที่ผู้ต้องหารับสารภาพว่าก่อเหตุจริงแต่เป็นสายที่ไม่ได้ใช้งานแล้วตำรวจไม่ปักใจเชื่อจึงนำตัวไปดำเนินคดีและติดตามเพื่อนร่วมแก๊งที่ยังหลบหนี
พอออกมาแล้วก็เอามานอนแล้ว ทำไมเรียกให้อีแม่มากล่อมเหรอ โอ้ โค อีแม่ไม่อาบน้ำเลย
ตำรวจชุดสืบสวนสภ. บ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีกระจายกำลังติดตามจับกุมนายอนุชากระแหน่อายุ
อ๋อ
ยี่สิบเก้า ปี
โถ
ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดอุทัยธานีข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนพกพาอาวุธปืนในเมืองหรือหมู่บ้านโดยไม่ได้รับอนุญาตหลังใช้อาวุธปืนลูกซองยิงน้องชายอายุ ยี่สิบสาม ปีเสียชีวิตและตัดศีรษะจนขาดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้าสิงหาคม
โคโคจะมานอนอย่างนี้ไม่ได้หรอฮะอีแม่ไม่อาบน้ำเลย
ขณะที่หลบหนีอยู่บนพื้นที่ภูเขาพร้อมอาวุธปืนลูกซองและกระสุนสามสิบ นัดทางนี้อปปรประจำหมู่บ้านเพื่อนผู้ต้องหาเผยว่าก่อนเกิดเหตุสองวันนั่งดื่มสุราด้วยกันเจ้าตัวบอกว่าจะฆ่าน้องชาย
จะนอนแล้วเหรอ แล้วมันไม่นอนเอง ฮะ กัดกรงจนฟันจะหลุดแล้วมั้งเนี่ยฮะ
ตนห้ามปรามแล้วและไม่คิดว่าจะลงมือจริงขณะที่ตรวจสอบในกระท่อมพบร่องรอยการอาศัยอยู่ของหลบหนีจึงคาดว่าจะหนีเข้าลำห้วยชีมาห่างจากกระท่อมประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ฮะ กัดกรงเรียกเดี๋ยวนี้มันกัดกรงเรียก อืมเอ็กโอไม่ไปหามันกัดกรงเรียกเลย อืม
พันตำรวจเอกกฤษดาพงสุวรรณผู้กำกับการสภ.เกาะคาจังหวัดลำปางเปิดเผยว่าพนักงานสอบสวนสภ.
อืม ง่วง ง่วงเหรออีแม่ก็ง่วงเหมือนกันนะเนี่ย ฮะ
เกาะคาแจ้งข้อหาพระรูปหนึ่งที่มีพฤติกรรมไม่เห้มาะสมส่งข้อความแชทส่งคลิปอนาจารให้ครูผู้หญิงในโรงเรียนพระแห่งหนึ่งที่มีหน้าที่ดูแลพระนิสิตใกล้เรียนจบทางแชทไลน์และเฟซบุ๊กซึ่งพระรูปนี้ขอเบอร์โทรศัพท์ไว้ติดต่อเรื่องเรียนแต่กลับนำไปใช้ในทางที่ผิด
ดู โอ อืม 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 โอเอเลย
โดยพนักงานสอบสวนแจ้งห้าข้อหาอาทิหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆที่มีลักษณะอันลามกเผยแพร่หรือส่งต่อซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์โดยรู้อยู่แล้วว่าเป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่มีลักษณะอันลามก
โอเอ คือ คือต้องมากล่อมนอนเนาะ ฮะ โอ้ตายตายตาย
นอกจากนี้ยังส่งข้อมูลทั้งหมดให้กอทพิจารณาหากพบความผิดเพิ่มก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
อืม อ๋อ
พันเอกประยุทธ์เกศสุภะหัวหน้าชุดปฏิบัติการสปปสี่กอรมนนำกำลังเจ้าหน้าที่กอรมนเจ้าหน้าที่ป่าไม้และเจ้าหน้าที่ชุดพยัคฆ์ไพรตรวจสอบที่พื้นที่ป่าจากนายทุนที่บุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าลุ่มน้ำวังทองฝั่งขวาพื้นที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกเพื่อปลูกยางพาราและพืชเศรษฐกิจโดยยึดพื้นที่ได้ห้าแปลงเนื้อที่รวมกว่า
สบายเนาะ ฮะ มันยังไงล่ะโคมันยังไงเนี่ยฮะ เอา โอ้โห อ๋อ ดู หลับ อืม
เก้าร้อยสามสิบเก้าไร่มูลค่าความเสียหายของรัฐกว่าหกสิบสี่
สนใจด้วย
ล้านบาท จากการตรวจสอบพบว่านายทุนไม่ได้ถือครองตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่สามสิบมิถุนายน
อ๋อเอาให้เขาสบายแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยอาบน้ำก็ได้วะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
จ้ะจ้ะ
จึงถือว่าครอบครองทำประโยชน์โดยผิดกฎหมายป่าไม้
โอเค โอเคยัง
หลังตรวจยึดเจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้าร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสภ.แก่งโสภา
อืม แม่ไปอาบน้ำก่อนไหมฮะ
ดำเนินคดีกับนายทุนและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
อืม อ่ะนอนอ่ะ
ศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตรศรีธราคณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีพร้อมนายกิตกมลไมตรีนักพัฒนานวัตกรรมผู้คิดค้นระบบบริหารจัดการรถพยาบาลแบบรวมศูนย์เปิดศูนย์อำนวยการปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉินหรือศูนย์
โอเค โอ้ยแล้วหลับตาด้วย หลับตาก่อน หลับตาก่อน ครับลูก
อี โอ ซี พร้อมสาธิตการนำเทคโนโลยี
อืม